ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารัก ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ดูแว่นตาของคุณแม่แต่ละวันนะ น่าสงสารคุณแม่มากเลย ซื้อมาทีไรหายหมดลืมหมด ค่ะวันนี้ของเข้าใหม่นะคะ คุณแม่ไลฟ์ผ้าไหมสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะเป็นงานเข้าใหม่ค่ะ หมายเลขสิบเก้าค่ะ ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่น พื้นผ้าเป็นสีฟ้าใสนะคะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีฟ้าใสค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นงานเข้าใหม่หลุดจำนำค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายขอนะคะ ค่ะเป็นลายขอนะคะ สวยมากค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็บริวารช่างน้อยตามมาค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะโทรทักโทรแจ้งคุณแม่เข้ามาค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ผ้าเยอะแยะมากเลยค่ะ หลุดจำนำค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ ลูกเต้าก็ เปิดเทอมค่ะ ผ้าหลุดจำนำ โทรมาหาคุณแม่ ทุกวันเลยค่ะ มาเอาผ้าหลุดจำนำไปขายคุณแม่ค่ะ ค่ะเยอะมากเลยค่ะ ช่วงนี้ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ หมายเลขสิบแปดค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะชอบลายไหนมักลายไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ คุณแม่ก็บางทีก็แผนก แผนกการตลาดนะคะ ค่ะฝ่ายทอผ้าไหมก็อยู่ที่โซนหนึ่งค่ะ ค่ะที่ร้านหลุดจำนำก็อยู่ที่โซนหนึ่ง คุณแม่ก็ไปเอาที่ร้านหลุดจำนำค่ะ ค่ะมันจะ ค่ะเขาจะโทรมาบอกมาแจ้งคุณแม่ตลอดนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเป็นงานเข้าใหม่วันนี้ค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานก็เหมาะสมค่ะ ราคานี้ค่ะ พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะไปเป็นของฝากของขวัญก็ราคานี้พอเอื้อมมือถึงค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ลายนางเทียนค่ะ สวยเหมือนนางเทียนนะคะ ผืนผ้าเป็นสีเขียวค่ะ เขียวยอดไอเขียวยะ เขียวกลางค่ะเขาเรียกเขียวกลางค่ะ ค่ะ เป็นลายค่ะ ลายนางเทียนนะคะ ค่ะ ผ้าไหมก็จะลายวนไปวนมาอยู่อย่างนี้แหละค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นลายนางเทียนค่ะ ค่ะ ผ้าหลุดจำนำวันนี้เข้ามาเยอะค่ะ สามสิบผืน คุณแม่จะได้ไลฟ์สองคลิปนะคะ เพราะว่าไลฟ์คลิปเดียวเนี่ยค่ะ มันจะ คลิปยาวเขาจะตัดคลิปนะคะ ค่ะ ถ้าคลิปยาวเนี่ยค่ะ ตัดคลิปเลยค่ะ ค่ะ ไลฟ์ไม่ได้ค่ะ ค่ะ ลายนางเทียนค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นงานเข้าใหม่ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ ลายขอนะคะ ขอเล็กๆนะคะ ค่ะ คนเฒ่าคนแก่ชอบมากค่ะ ลายพวกนี้ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ อ่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ พื้นผ้าเป็นสีแดงนะคะ สวยค่ะ ค่ะ ลายขอค่ะ ขอขั้นค่ะ ขอมีขอขั้นนะคะ ค่ะ เป็นลายเก่าลายโบราณค่ะ ค่ะ คนแก่ชอบมากค่ะ ท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ ท่านจะเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมราคานี้พอเอื้อมมือถึงนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ เป็นลายขออุ้มทรัพย์นะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ผืนผ้าเป็นสี ออกเป็นโทนสีเม็ดมะขามนะคะ มะขามเข้มค่ะ ค่ะ สวยนะคะ เลิศหรูดูเด่นเป็นงานเข้าใหม่ค่ะ หลุดจำนำค่ะ ผ้าหลุดจำนำนี่ค่ะ ไม่ใช่ว่าของมันจะเป็นของ ของไม่ได้เกรดนะคะ ของได้เกรดของเกรด เอ เหมือนกันค่ะ แต่ว่า ค่ะ เป็นราคาที่ผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ ขออุ้มทรัพย์ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ ท่านชอบลายไหนมักลายไหนก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะนี่ก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ เป็นลายดอกแก้วผสมลายดอกมะเขือนะคะ ค่ะพื้นผ้าออกโทนเป็นสีธรรมชาตินะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ ดอกมะเขือผสมดอกแก้วค่ะ สวยค่ะ ค่ะ งานเข้าใหม่วันนี้มีแต่สวยๆแล้วค่ะ ราคาพันหกค่ะ ค่ะ เป็นผ้าคัดเกรดนะคะ ค่ะ ผ้าคัดเกรดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ของหลุดจำนำเยอะค่ะ แม่ค้าพ่อค้าโทรมาหาคุณยายคุณแม่นี่ ทุกวันเลยค่ะ ไม่มีแต่เงินจะไปซื้อค่ะ ค่ะ เพราะว่ามันมันช่วงเปิดเทอมค่ะ มีแต่ผ้าไปจำนำค่ะ ค่ะ จำนำแล้วก็หลุดจำนำค่ะ ส่วนมากก็บางทีก็ ไปปล่อยแบบราคาถูกค่ะ ค่ะ เพราะว่ามันจำเป็นมากที่สุดค่ะ ช่วงช่วงเปิดเทอมนี้ค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ รหัสยี่สิบเอ็ดนะคะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ งามเนื้อหลายค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะ ยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ถ้าเสียงของคุณแม่ไม่ชัดเจน คุณแม่ไม่เคยใช้ไมค์ค่ะ ขายของมาไม่เคยมีไมค์นะคะ ค่ะ คุณแม่ไม่ไม่ไม่ใช้ไมค์ค่ะ ไม่ใช่ไมค์เกาะอกเลยนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ฝนมันตกค่ะ ฝนก็ตกซับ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 อยู่ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะ พายุเข้าค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาท เป็นงานเข้าใหม่ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง เลิศหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ นี่ก็ลายดอกมะไอค่ะ เป็นลายราช ดอกรักราชกัญญาค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ พื้นผ้าเป็นสีม่วงค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ เต็มสองเมตรนะคะ ค่ะ ถ้าผ้าไม่เต็มสองเมตร ค่ะ ทางร้านจะเขาจะไม่รับค่ะ เต็มสองเมตร คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ค่ะ สีม่วงค่ะ ม่วงพาณิชย์นะคะ ค่ะ เป็นลายดอกรักราชกัญญาค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ ราคานี้ค่ะ พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ เอื้อมมือถึงหยิบจับได้ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ลายสวยเหมือนกันนะคะ แต่ละลายมาไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะที่นั่งไล่ดูค่ะ คุณแม่ไล่ดูอยู่นะคะ ค่ะชอบลายไหนมักลายไหนก็เราก็ดูนะคะว่าให้ทักมาค่ะ คุณแม่ก็ติดรหัสไว้ติดเบอร์ติดรหัสไว้อยู่นะคะ ค่ะต้องจำรหัสนะคะ คุณแม่แม่ทุกท่านนะคะ ค่ะบางทีทักมาค่ะ คน พวกคนแก่สูงวัยหน่อยนะคะ ทักมาก็บอกว่า ไม่รู้ค่ะ ไม่ไม่รู้รหัสค่ะ รู้แต่ว่าผืนนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ คนจัดก็จัดยากนะคะ ต้องค่ะ ต้องบอกรหัสด้วยค่ะ รหัสเราก็ติดไว้ค่ะ ค่ะ หมายเลขค่ะ หมายเลขก็ติดไว้นะให้ดูนะคะว่า เป็นหมายเลขไหนเราชอบหมายเลขไหนค่ะ คุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัดก็ คุณแม่จะส่งภาพนิ่งทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า ค่ะโทรศัพท์คุณแม่ก็เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่ารุ่นโบราณนะคะ ไม่ใช่ iPhone iPad ค่ะ ค่ะภาพภาพของมันก็จะไม่ ค่ะไม่เหมือนของไอเขา iPhone iPad ค่ะนะคุณแม่คุณแม่ใช้ไม่เป็น ค่ะ คนแก่แล้วใช้ไม่เป็น ค่ะนี่ก็สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ สีม่วงค่ะ ค่ะลายแหค่ะสวยนะคะ พื้นผ้าเป็นสีม่วงค่ะเขาเรียกว่าลายแหค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ผ้าหลุดจำนำนะคะ ช่วงนี้ผ้าหลุดจำนำเยอะมากเลยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็นช่วงที่ ค่ะ เป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่า มัน ช่วงเปิดเทอมเนี่ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็จะ จะจะตึงตัวทุกท่านนั่นแหละ เตรียมให้ลูกค่ะ ค่าเทอมค่าสมุดค่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ การเปิดเทอมนะคะ ค่ะ แต่การขายของคุณแม่ก็ยังเงียบฝืดเคืองไปทุกอย่างค่ะ ค่ะ คุณแม่ไม่เคยได้ ออกตลาดเช้า คุณแม่ก็ได้ออกตลาด ขาย gift shop คุณแม่ไลฟ์ให้ดูแล้วค่ะ คุณแม่ไปนั่งขาย gift shop มัน คุณแม่เป็นแม่ค้า คุณแม่จะเอาทุกทุกอย่าง ที่แลกกับเงินมาได้ค่ะ ค่ะ คุณแม่ไปนั่งขาย gift shop นะคะ ค่ะอย่างละสิบบาทค่ะ อย่างละสิบบาทค่ะ กำไรอย่างละบาทสองบาทคุณแม่ก็รับได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เราก็เข้าใจนะคะว่าช่วงมัน มันมันแย่ค่ะ เศรษฐกิจมันแย่มากค่ะ ขายของเงียบค่ะ ขายผ้าไหมก็เงียบตึงนะคะ ค่ะนี่ค่ะ เป็นลายเขาเรียกว่าหมี่รวมลายนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ เป็นหมี่รวมลายค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหมี่รวมลายค่ะ มีทั้ง ดอกมะเขือมีทั้ง ดอกแก้วค่ะ มีหลายอย่างนะคะ ค่ะ มีรวมลายก็สวยนะคะ ค่ะ คนมัดก็ไม่รู้ว่าจะมัดเอาลายไหนมาออกแต่ละแต่ละเที่ยวนะคะ การมัดหมี่นะคะ ก็วนไปวนมาอยู่อย่างนี้เนี่ยค่ะ วนการค่ะ การมัดหมี่ก็วนไปวนมานะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ ภาพของคุณแม่ไม่ชัดเจน คุณแม่ขออภัยด้วยนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้แอดไลน์กันกับคุณแม่นะคะ ให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ ค่ะ เพราะว่าลูกหลานทำเก่งค่ะ แอดไลน์เนี่ยค่ะ คุณแม่จะส่งภาพนิ่งค่ะ สมมติว่าทักมาลายยี่สิบเจ็ดอย่างนี้ หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นลายหมีนาคน้อยค่ะ ค่ะ ทักมาแบบนี้คุณแม่ก็จะส่งภาพให้ดูค่ะ ค่ะ เพราะว่ามันมีลายค่ะ ส่วนมากคนผู้สูงวัยทักคุณแม่มาก็บอกว่าส่งภาพให้ดูด้วย มันส่งให้ไม่ได้ ถ้าไม่แอดไลน์ค่ะ ถ้าไม่ตอบไลน์กันแอดไลน์กัน บางทีโทรศัพท์ของคนแก่ก็มันแอดไลน์ไม่ได้ค่ะ ค่ะ เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่ารุ่นกดปุ่มเอาเนี่ยแบบนั้นก็ มันก็ยากค่ะ ค่ะ คนแก่บางทีก็อยากดูไลน์ทักมา ค่ะ ให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ ค่ะ คุณแม่จะส่งภาพให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ว่ามันตรงปกกันไหมโอเคกันไหมแบบนี้ค่ะ ตรงปกกันไหม ถ้าตรงปกกันโอเคกันคุณแม่ก็ส่งให้ดูทางไลน์ค่ะ แล้วก็โอเคกันว่ารับคุณแม่ก็ส่งที่อยู่ไปทางไลน์ค่ะ ส่งที่อยู่มาทางไลน์ค่ะ ส่งหมายเลขบัญชีไปทางไลน์ค่ะ นี่ก็หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ นี่ก็สวยนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็นลายเครือสมอทอมือค่ะค่ะ นี่ก็สวยค่ะ เป็นลายค่ะ เขาเรียกว่าลายเรือหงส์นะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ลายเรือหงส์ก็สวยค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ผ้าคัดเกรดเหมือนกันนะคะ ก็เป็นผ้าคัดเกรดค่ะ แต่ว่ามันค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เปิดเทอม แล้วก็การใช้จ่ายเงินของพ่อแม่แต่ละท่านก็เกี่ยวแก่กับลูกไปโรงเรียนนั่นแหละค่ะ ค่ะ มีแต่โทรมาหาคุณยาย คุณยายมาผ้าหลุดจำนำไปขาย ค่ะ ผ้าหลุดจำนำเยอะมากเลยช่วงนี้ว่าอย่างนั้น ค่ะ ถ้าช่วงออกพรรษาเสร็จนี้ค่ะจะ ผ้าหลุดจำนำจะหายากหน่อยค่ะ วันนี้ คุณแม่ได้มาตั้งสามสิบผืน ค่ะ เป็นลายเรือเรือเรือหงส์นะคะ เรือพระที่นั่งเรือหงส์ค่ะ ค่ะ เรือหงส์คล้ายเรือหงส์คล้ายๆดอก ไอ้เรือไอ้ ลายกระทงหลงทางก็ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นจี้เพชรค่ะ ค่ะสามตะกอมีแต่สวยๆนะคะ ราคาพันหกนี่ค่ะ สวยมากค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ ถ้าช่วงไหม ถ้าช่วงออกพรรษานะคะ รุ่นนี้นะคะ ต้องพันแปดพันเก้าเนอะค่ะ ค่ะลายจี้เพชรค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ผ้าสามตะกอพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ลายจี้เพชรค่ะ ค่ะดาวล้อมเพชรค่ะสวยนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะราคานี้เป็นของฝากของขวัญก็พอหยิบพอจับนะคะ ค่ะเป็นราคาที่ถูกมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ